โอเค สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Tammy ในเกม LINE Rangers นะครับ หลังจากที่หายกันไปหลายวันเลยนะ พอดีผมติดธุระนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เคลียร์งานหมดแล้ว จะได้กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ วันนี้นะ อยู่ใน ไอ ดี ป้ายเหลืองนะ ที่ว่าอ่าผมปั้นใหม่นะ ตอนนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าทีมผมแบบขาดเกียร์แบบ อย่างมหาศาลนะ ผมเห็นเกียร์เข้ามาแล้วแบบคันมือมากนะอยากจะกดสุ่มแต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นสายฟรีนะ เราทำอะไรก็ต้องคิดเยอะไปหมดเลยนะทุกคน ดูดิ ผมไม่มีรองเท้าใส่ให้แล้วแบบ แร่แม่งโคตรเยอะเลย อ่า ไอ ดี นี้นะทุกคนผมก็ได้ไต่ด่านมาจนถึง ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแล้วนะ ผมจะให้ดู เพราะว่าผมต้องการใช้ไอเทมเลเวลสองนะทุกคน มันจะทำให้การ พี วี พี ของผมง่ายขึ้นนิดนึงนะ ไม่เยอะนะ แล้วก็สมบัตินี้ผมเก็บไปร้อยแล้วนะ เล่นวันพุธพฤหัสนะทุกคน ถ้าจะดันด่านผมแนะนำให้ดันวันพุธพฤหัสนะครับ แล้วก็ด่าน เนี่ย ผมจะมาบอกวิธีนะ เอ่อ ถ้าสำหรับคนที่เล่นมาถึงด่านเนี้ย ไอเทมอ่ะมันจะยังไม่เป็นเลเวลสองแล้วเนี่ย เราต้องกดเข้ามาอย่างนี้ก่อนนะ กดเข้ามาให้มันขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นนะ ตอนแรกอ่ะมันจะยังไม่เลเวลสองเราห้ามไปเล่นนะ ไม่ต้องไปเล่น เนี่ยเห็นปะ มันจะยัง มันจะยังไม่ขึ้นอ่ะ มันจะยังเป็นเลเวลหนึ่ง แต่ถ้าเรากดเข้ามาด่านนี้ เรา เราแค่กดเข้าไปแล้วเราก็กดออกเลยนะ โอเค เข้ามาเนี่ย ให้มันขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเรากด ไปเมนูหลักแค่เนี้ย เราก็จะได้เลเวลสองแล้ว โอเค ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาล่าตัวใหม่นะ ตามจริง ไอ ดี นี้ผม ผมจะหยอดแค่สัก สองสาม รอบพอนะ เพราะว่าผมต้องเก็บตั๋วไปโคลาโบนะครับ ทีมผมมามันขาดตัวยืนนะ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวยืนอะ ตอนเราไปเล่น พี พี นะทุกคนแม่งจะโคตรลำบากเลย โดน missile ยิงแบบ ยิงกระเจิงอะ missile ใส่ยับหมดอะ ไอ ดี นี้ก็ quest ยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ย วันเนี้ย วันนี้ผมยังไม่ได้ทำดูดิผมยังไม่ได้เล่น quest สักวันเลยอะ ผมเข้ามา login อย่างเดียว เพราะว่าไม่ค่อยว่านี่ ดูตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะ สามร้อย ruby สามร้อย ruby แบบอิ่มๆ มาลาปี โอเค เดี๋ยวเรามาลั่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดทุก ไอ ดี เลยนะ วันนี้ผมจะเปิด ไอ ดี ผมอะ หลาย ไอ ดี อยู่อะ ก็ประมาณ สามสี่ ไอ ดี มั้ง โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไป ล้างเกลือก่อน ล้างเกลือสักรอบ โอเค หนึ่งดาวหมดเลยแล้ว เราล้างเกลือละ มา มาเริ่มกันเลย ยกเลิกหนึ่งครั้ง ไป สำหรับ ไอ ดี นี้ผมว่า น่าจะน่าจะแบบเดือนเดือนธันวาเนี่ยเดือนมกรานี้ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะโอ้โหเปิดมาโดนใบแดงเลย ขอลั่นๆหน่อยดิวะ จี เอ็ม คือแบบ ให้ดีๆหน่อยได้ป่ะอย่าเกลือเยอะอะขอร้องผมขอร้อง ผมแบบ สงสารสายฟรีตาดำๆอ้อโหอมยิ้มกะโหลก ไอ้บาว ลูกรัก จี เอ็ม รอบสุดท้ายนะผมผมจะไม่หยอดหมดนะ ไปเลย อุ้ย ไอ้นี่มันตัวที่ไอ้มูนมันแก้นี่หว่าเออผมจะบอกให้นะว่ามูนอ่ะเนี่ยปกติตัวเนี้ยใช้เล่นกับตัวบินได้นะแต่มีไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาดู skill มานะทุกคน เห็นปะมันยิงเนี่ยพวก barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยเห็นปะมันยิงทะลุหมดเลยอ่ะโคตรโกงอ่ะแล้วมัน damage แม่งอย่างเวอร์อ่ะ ตีแรงมากนะ ใครไม่มีนี้แบบโอ้โห พลาดจัดอ่ะผมบอกเลยว่าเกมนี้นะรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะต้องมีไว้ก่อน โอเคสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เดี๋ยวเราไป ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมไปมาทำ quest ที่หลังนะทุกคน ไป ไอ ดี ถัดไปกันเลย โอเคตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี เอ่อ Power Marcel ของผมแล้วนะทุกคน ไอ ดี นี้นะพอดีผมเข้ามา login นะรับห้าตัวแล้วผมก็หยอดเล่นๆนะแล้วก็ได้มาตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันยังไม่พอนะครับ ไอ ดี เนี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้มาอีกสักตัวหนึ่งนะมันจะทำให้ ไอ้กับปะของเราเนี่ยมีพรนะทุกคนแล้วคือพรสวรรค์ของมันเนี่ยนะ มันจะทำให้โจมตี critical นี่โคตรแรงอ่ะบอกเลยตัวแท้งที่แบบถึงจะมีบาลง barrier ก็แบบยิงกระจุยอ่ะ ไม่ต้องกลัวเจอกับปะใส่ยับนะ โอเคมา มาเริ่มกันเลยเอาตู้ไหนดีอะทุกคน เอ่อตู้ใหม่แล้วกันตู้เก่าตัวน่าจะหมดแล้ว <laughs> ผมว่ามันน่าจะไม่มีตัวนะตู้เก่าอะ ไป เริ่มกันเลยรอบแรกลืมๆ ขอหน่อย เอามาอีกสักตัวขออีกตัวหนึ่งนะ จี เอ็ม หยุดเลยตัวเดียว โบะวี่มูนเหมือนกันว่าแม่งเอ้ยตกใจหมด ไปดิทีเผลอโอ้ยลูกเสือเมอรี่ ตัวเกลือแห่งวงการ ทีเผลอมาดิ โอ้ยเจมนักเวทว่ะ ไปเดี๋ยวเราไปช้าๆแล้วกันผมว่าไอดีเนี้ยผมผมจะไม่สุ่มตัวหมดนะผมจะเก็บไว้นะผมจะเก็บไปสักสองร้อยใบ เอาไว้เป็นลั่นคนละโบลืมลืม รูบี้เยอะด้วยนะไอดีเนี้ยดูหกพันนะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อโอ้ทำไมมันเจ็ดดาวมันเริ่มเยอะวะ ผมผมว่าผมดีตัวเนี่ยวะ ไป ขอหน่อย เรายังไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ย แบบให้ตัวเดียวเองหรอ มาดิ มาดิ อีกสักตัว จี เอ็ม ขอหน่อย มาอีกที โอ้โห ทำแมชชีน ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ อยากได้กบอ่ะ อยากได้กัปปะ เฮ้ย ไม่ใช่อยากได้กบ เดี๋ยวแม่งให้กบมาอีก อยากได้กัปปะ ไอหัวเขียวๆอ่ะ หัวเขียวๆอ่ะเพื่อน ขอหน่อยอ่ะเพื่อน จี เอ็ม โอ้นี่เขียวจริง ไอเชี่ยเขียวจริง ไปเราไปแลกตั๋วก่อนนะ เดี๋ยวมาเปิดต่อสัก อีกสักสามรอบแล้วกันเฮ้ยอีกสักห้ารอบแล้วกัน ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งมากอ่ะ ขออีกตัวหนึ่งเจม มาดิ วิ่งที่เผลอว่าไม่ออก วงการเกม อย่าทำกันได้ไหม โหมันเล่นผมจริงวะ ผมไม่น่ามาเปิดเลยตู้เนี้ย ไป ยกเลิกสามครั้ง เพื่อหวังผล มาหน่อย มาหน่อย ขอหน่อย เกมขอหน่อย อีกตัวเดียวจะทำพรหนึ่งอ่ะ โอ้โห เลือดร้อน ตัวเดียว จี เอ็ม เอ้ย ขอหน่อย ไอ ดี นี้ผมขาดตัวยืนนะ ผมก็เลยต้องเก็บตัวไปคนละโบนะ โอ้โห เรียบร้อย รอบสุดท้ายไม่มานะ ผมพอละ ตัวเดียวพอนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดีต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี กินโทคินะ ทุกคน กินโทคิเก้าดาวแม็ก ไอ ดี นี้ของผมนะ ต้องยอมรับเลยว่ามันขาดตัว damage จริงๆนะ คือดูดิ มีแต่แท้งสองตัว แล้วก็เป็นตัวป่วนนะ ไม่มี damage นะตัวเนี้ย อ๋อ มันมี damage อยู่อะทุกคน แต่มันไม่ได้แรงอะ มี damage ปะวะ เฮ้ย ไม่มี damage เลยทุกคน สล็อตไม่มี damage เลย เป็นตัวป่วนอย่างเดียว แล้วดูคือแบบขาด damage จัดอะ ผมต้องการจริงๆว่ะ คือ คือผมต้องการจริงๆนะ ไอ ดี นี้ อ่า เหลือไว้สักร้อยแปดสิบตัวแล้วกัน ไป ลั่นกันเลย ไม่รอช้านะ ขอหน่อยดิ ขอหน่อยสัก ไอ ดี อ่ะ คือมันต้องออกมั้งแหละ มันจะไม่ออกเลยเหรอ ไอ ดี เนี้ยผมไม่มีตัว damage เลยอ่ะ ผม ผมอยากได้ตัว damage มาก มาดิ โอ้โห เฮ้ย จะทำกันเลยเพื่อน จี เอ็ม ส่งมาหน่อยสักตัว มาดิ กัปปะ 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 <laughs> เรียกกัปปะ มาหน่อย มูนกัปปะ โอ้โห เด็กประถมแม่งเอ้ย เจ็ดดาวเยอะจังวะ โอ้ย โอเค เราแลก แลกตั๋วไปหมดเลยนะ ไปสุ่มให้หมดเลยวะ โอ้เจมันทำกันเกินว่า ขอกัปปะหน่อยดี อย่าทำกันเลยเพื่อน ตัวนี้มันตัวลบล้างคำสาปของมูนจริงๆนะ เพราะว่ามูนมันกากมาหลายปีแล้ว ไม่ค่อยมีตัวเก่งๆมาเลยอะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ รอบนี้แหละ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วมูน เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กนะครับ ตัวแบบโคตรติ่มมาตัวเนี้ย ทีเผลอ เฮ้ย หัวขโมย เจ็ดดาวอย่างเดียวเลยว่ะ เอาดีสี่รอบสุดท้าย ผมอยากได้ตัว damage อะ จี เอ็ม ขอ ขอตัว damage หน่อยตัวเดียว คือ ไอ ดี นี้ไม่มีตัว damage เลยอะ เออ นี่ไง แม่งเรียกกบมันกบมันมาจริงด้วย มาหน่อย มาหน่อย ขอหน่อย อย่าทำให้ผมผิดหวังเลยกาชาเกม โอ้โห ไอ้ ไอ้นี่มันตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไอ้บาวมาร์ชเมโล่เนี่ย มันออกเยอะจัดเลยอะ อย่าทำผมเลย ผมขอร้อง ให้ผมได้ดวงดีกับเขามั่งเถอะนะ <laughs> โอ้ กาชาทำผมเกิน เจมแอมพายมารอบสุดท้ายแล้วทุกคน ผมว่าแม่งไม่ได้แน่เลยว่ะ ยกเลิกไป ไม่ต้องนับแม่งละ ไป รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายของ ไอ ดี นี้นะ ผมต้องนั่งทับมือไว้นะ ผมจะไม่เปิดไปมากกว่านี้แล้วนะ มาดิ โบ๊ะ โอ้ เรียบร้อย โคตรเกลือ ไอ ดี นี้ผมก็ต้องเล่นแบบนี้ต่อไปนะ โดยที่ไม่มีตัว damage เลยนะ เกียร์ก็มีเกียร์โดนแค่ชิ้นเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเราไป ไอ ดี ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค มาต่อกันที่ ไอ ดี ไอ ดี บินดุของผมนะ บินดุป้ายเหลือง ผมบอกเลย แม่งไอตัวมูนอะแก้จัดอะ แล้วดูดิผมปั้นมาแล้วอะ ผมปั้นมาเล่นแล้วแบบ บินดุผมคือรอเกิดเลยอะ เดือน เอ่อ เดือนคริสต์มาสเนี่ยผมน่าจะเปิดหมดอะ ผมหาปืนมาใส่ให้ไง แต่ว่าตอนนี้คือแบบ คือ คือคอมโบภาคพื้นที่แบบว่าสมบูรณ์แบบของผมอะ มัน มันจะโดนในมูนนี่มันพังเว้ย มันตีทะลุอะ อันนี้เราก็ขอเก็บมันไว้ก่อนแล้วกัน เก็บเผื่อได้ใช้งานนะ แต่ว่ามันได้ใช้อยู่แล้วแหละ ตัวมันเก่งอะ ไอ ดี นี้ก็หยอดสักสี่รอบแล้วกัน ไป เริ่มกันเลย ไอ ดี ที่ไม่ได้อะ ที่ไม่ค่อยอยากได้อะ เดี๋ยวมันจะออก คอยดูทุกคน เชื่อผมปะ ไอ ดี เนี่ย รอดูเลย โอ้โห โดนใบเหลืองว่ะ ไอแดน ไอแดนใบเหลือง ที่เผลอ เจมผมแม่งรัวๆเลยแล้วกัน มาดิ มันจะไม่ออกเลยวะ โอ้ย โอ้ อีกสองรอบแล้วกัน ไป สองรอบสุดท้ายมา มาหน่อยดี สักไอดี สักไอดี โอ้ อย่าทำกันเลย ขอสักไอดีเถอะ แรปเตอร์เฮ้ยผมผมจะไม่ได้สักไอเดียหรอผมเปิดไปเยอะมากเลยนั่นน่ะ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเลย แต่ไอดีนี้เราเราถึงเราได้มาเราก็ยังไม่ได้เล่นหรอกนะเพราะว่าเราเล่นบินดู ไปไปไอดีสุดท้ายกันนะทุกคน ไอดีสุดท้ายถ้าไม่ออกนี่เกินแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ไอดีสุดท้ายของผมแล้วนะ ไอ ดี Power นะ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์นะ ผมสุ่มเกียร์รอบที่แล้ว ห้าพัน รูบี้อ่ะ ไอ ดี เนี้ยดูดีสุดแล้วเนี่ยได้โดนมาสามนะแล้วก็ได้อัพแสงมาเซอัพแสงมาหนึ่ง โอเคปะ เราไปกันเลยดีกว่า เป้าหมายของเรา ไอมูนกับปะ ถ้าไอนี้ดีนี้ออกนะผมน่าจะได้ปั้นนะเพราะว่ากบม่วงผมมีเยอะอยู่แล้วน่าจะประมาณสิบห้าตัว ไอดีนี้ขอยอดสักเอ่อ สักห้าหกครั้งห้าหกห้าหกครั้งนั้นสามสิบตัวผมให้สามสิบตัวนะ มาไม่ออกก็ไม่เอาละ พอแล้วนะผมเปิดที่ผมเปิดไอดีพวกนี้คือแบบผมจะหยอดแล้วก็ถ้าไม่ออกก็ผมก็ไม่หยอดละผมเก็บยาวไปโคลาโบดีกว่านะ เพราะว่าตัวมันตัวมันบั๊กนะเดี๋ยวมันก็โดน nerf ผมว่า ตัวมันตีโคตรแรงอะ เหมือนหนอนแสงอะทุกคน ไปดิ โหพอเรามาตู้นี้ดีกว่า ตู้ใหม่ นี่ขอโคนี่หน่อยไม่เอาแล้วมูนอะขอโคนี่หน่อย โคนี่มาหน่อยโคนี่ โคนี่มาดี โคนี่โคนี่จริงๆโคนี่ โอ้เรียบร้อย อีกสองรอบสุดท้ายนะทุกคน ไป ไปกันเลยสองรอบสุดท้าย โอ้ยเจมมันทำกันเกินปะวะผมไม่ได้สักไอดีเลยอะ ไป รอบสุดท้ายมาดิหลับตาแล้ว มูนกับปะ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  กับปะมาหน่อยกับปะโอ้โหเรียบร้อย มูนหมูป่า อืมอีกสักรอบแล้วกัน ยอดยอดโอ้เรียบร้อย ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่กาชาเกม LINE Rangers เล่นงานผมอย่างหนักหน่วงนะครับทุกคน อื้อหือผมท้อว่ะ ผมต้องทำยังไงผมถึงจะดวงดีเหมือนคนอื่นเขาวะ วันนี้เราเปิดไปประมาณห้า ไอ ดี นะทุกคนแบบ ไม่ได้สักตัวคืออะไร โอ้ เจ็บจัดเลยอะ โอเคนะครับทุกคนก็ เจ็บปวดเกินว่ะพูดไม่ออกเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ต้องผิดหวังกับกาชาเกมนี้อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลั่นไปเกิดโคลาโบนะโคลาโบเดี๋ยวเราจะบับดวง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ